สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมผมนายแตระนะครับผม วันนี้มือวันนี้คุณนะมื้อนี้นะครับผมสิมาอธิบายขั้นตอนการขออนุญาตป สามนะครับผมอย่างละเอียดยิบเลยครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วสามารถเตรียมเอกสารไปอำเภอได้เลยนะครับผมไปขอได้เลย อ่าก่อนที่สิไปเบิ่งขั้นตอนนะครับเฮามาทำความรู้จักก่อนบักใบป สามนี่มันคืออีหยังนะครับผมใบป สามนะครับมันก็คือ ใบอนุญาตนะครับให้ซื้ออาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนส่วนบุคคลนะครับผม อาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนนะครับผมมันคำว่าหรือนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งตอนเขาเขียนคำร้องนะครับตอนเขาเขียนใบปหนึ่งเขาต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่า ขอซื้ออาวุธปืนอันนี้อันนี้อันนี้ พร้อมเครื่องกระสุนขนาดเท่านี้เท่านี้จำนวนเท่านี้เท่านี้ถ้าต้องเขียนบอกให้ชัดเจนนะครับถ้าบอกว่า ขอซื้ออาวุธปืนอย่างเดียวนี่เรียบร้อยครับได้แต่ปืนครับบ่ได้ลูก <laughs> หูจักกันแล้วนะครับสำหรับใบป สามหน้าตาประมาณนี้เนาะ วันนี้เข้ามาลงรายละเอียดแต่ละข้อกันเลยครับขั้นตอนการขอใบอนุญาตนะครับผมผมจำแนกออกเป็นหกข้อนะครับผมใหญ่ๆ ข้อแรกคือการตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเขาเองนี่ว่าเขา อ่าสมควรสิได้รับบอว่าเขาเข้าข่ายบอจังซี่นะ ข้อสองคือการเตรียมเอกสารครับ ข้อสามการกรอกใบคำร้องครับใบปหนึ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วครับข้อสี่ก็คือการสอบประวัติครับจากนายทะเบียนเนาะครับ ข้อห้าคือการพิมพ์ลายนิ้วมือครับการพิมพ์ลายนิ้วมืออันนี้ต้องไปพิมพ์อยู่โรงพักนะครับ ข้อหกข้อสุดท้ายง่ายสุดครับ โทรตามครับแล้วก็รอรับโทรศัพท์ให้ไปเอาครับ เนาะอันนี้คือหกข้อหกข้อใหญ่ๆนะครับผมที่ผมได้แบ่งไว้มันก็สิมีขั้นตอนหลักๆประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเข้าไปลงรายละเอียดนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับแต่ละข้อแต่ละข้อมันเฮ็ดจังไดนะครับ มาเริ่มข้อหนึ่งหัวข้อใหญ่ก็คือการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ การตรวจสอบคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของ คนที่สิขออนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนนะครับ ก็คือ มันสิมีอ่าระบุไว้นะครับตามพรบอาวุธปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบนะครับมาตราสิบสามเนาะ มันสิมีระบุไว้ว่าบ่ให้ออกใบอนุญาตให้บุคคลประเภทนี้ประเภทนี้นะครับเขาสิระบุไว้ชัดเจนผมก็สิสรุปมาให้เบิ่งนะครับว่าสิมีประมาณนี้ ข้อแรกครับ ต้องบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับถึงขอใบอนุญาตได้เนาะข้อต่อไปครับสภาพร่างกายต้องปกติครับ บ่พิกลพิการนะครับผมบ่ทุพพลภาพนะครับ ถ้า คนพิการนะครับสามารถซื้อได้ก็คือกรณีเดียวคือซื้อเพื่อสะสมนะครับผมข้อต่อไปครับ ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือวิกลจริตนะครับผมจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบครับคือเป็นคนดีๆเนี่ยครับบ่แม่นคนบ้าครับ ข้อต่อไปครับ มีชื่อในทะเบียนบ้านและมีถิ่นที่อยู่ประจำท้องที่ไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับ ก็คือมีชื่อในทะเบียนบ้านที่เฮาอยู่นั่นแหละครับบ่บ่น้อยกว่าหกเดือนเนาะ ข้อต่อไปนะครับ ไม่เคยต้องโทษจำคุกคดีอาญานะครับผม ครับ ข้อสุดท้ายครับ มีอาชีพสุจริตและมีรายได้นะครับผม อ่า อันนี้ก็คือคุณสมบัติของคนที่ อ่า สิขอใบอนุญาตป.สามนะครับผม สำหรับผู้ใดนะครับที่ตรวจสอบคุณสมบัติเจ้าของแล้วทั้งเบิดนะครับ ที่ผมเว้าไปเมื่อกี้นี้นะครับผม แล้วว่า เจ้าของผ่านนะครับผม ให้เตรียมขั้นตอนต่อไปเลยครับ ก็คือขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการเตรียมเอกสารครับ เอกสารสิมีอยู่สอง สองอย่างนะครับ คือเอกสารที่เราเตรียมไปเองได้ครับ เอกสารที่เราต้องไปขอนะครับ เอกสารที่เราเตรียมไปเองได้ก็สิมี อ่า สำเนาบัตรประชาชนนะครับผม แล้วก็พร้อมตัวจริงนำนะครับ แล้วก็มีทะเบียนบ้านนะครับ ตัวจริงพร้อมสำเนาคือการ หนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ กรณีที่เป็นลูกจ้าง อ่า บริษัทเอกชนนะครับ แล้วก็รายการเดินบัญชีย้อนหลังหกเดือนนะครับ statement หกเดือนครับ ทรัพย์สินนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่เป็นชื่อเฮาทั้งเบิดนะครับบ่ว่าสิเป็นรถ รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ รถอิหยังก็ได้ ได้เบิดครับ ที่ดิน บ้านอิหยังก็ตามครับที่เป็นชื่อเฮา ถ้าสมมุติว่าผู้ใดบ่มีนะครับ บ่มีอิหยังเป็นชื่อเจ้าของ ผมสิยกตัวอย่าง อย่างเช่นผมนี่ ตอนผมไปขอ นะครับ ผมมีแค่มอไซค์คันเดียวนะครับ มอไซค์ห้างคันเดียวที่เป็นชื่อเจ้าของเนาะ ผมก็แนบ ที่ดินที่เป็นชื่อแม่ไปนำนะครับ สองแปลง แปลงละห้าไร่ สิบไร่นะครับ แนบไปนำนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมมีใบรับรองเงินเดือนนะครับผม เพราะว่าผมเป็นพนักงานบริษัทเอกชนเนาะ ก็เลยมีใบรับรองเงินเดือนไปนำ นะครับ ครับ อีกประเภทที่สองครับ ก็คือ อ่า เอกสารที่เฮาบ่สามารถเตรียมไปเองได้เนาะ ก็คือ เฮาต้องไปขอจากอำเภอนั่นแหละครับ อันแรกก็คือหนังสือรับรองความประพฤตินะครับ หนังสือรับรองความประพฤติเฮาไปขอสำเนาจากนายทะเบียนนะครับ แล้วเฮาก็เอากลับมาให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นนะครับผม เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด หนังสือรับรองความประพฤตินะครับ หน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ครับ อ่า อันนี้เราต้องไปขอจากนายทะเบียนนะครับ จากอำเภอ แล้วก็เอามาให้ผู้ใหญ่บ้านเฮาเซ็นแล้วครับ พอผู้ใหญ่บ้านเซ็นปุ๊บนะครับเฮาก็ขอ อ่า บัตรประจำตัวข้าราชการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นสำเนานะครับ ขอแนบ ใบรับรองความประพฤติมานำนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ เป็น เป็นการเรียบร้อยในขั้นตอนนี้เนาะ ต่อไปครับ เอกสารพิมพ์ลายนิ้วมือครับ อ่า อันนี้ก็คือผลการตรวจสอบประวัติ อันนี้นี่เขาต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่สถานีตำรวจนะครับโรงพักอำเภอที่เขาอาศัยอยู่นั่นแหละครับ โดยเขาสิได้เอกสารส่งโตมานะครับ หลังจากที่เขาไปขอปหนึ่งเขียนหยังเรียบร้อยแล้วนะครับเขาสิได้เอกสารส่งโตมา เอกสารหน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ เป็นเอกสารอ่าส่งโตมาให้เขามาพิมพ์ลายนิ้วมือกับสถานีตำรวจนะครับ มาสถานีตำรวจก็สิถามประมาณว่าเฮาเป็นจั่งใดเฮาเป็นคนดีบ่ มึงมีประวัติอิหยังบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็สิคุยไปถามไป ในขั้นตอนนี้นะครับใช้เวลาในการรอประมาณสิบห้ามื้อครับรอผล เพราะว่าผลอ่าพิมพ์ลายนิ้วมือเฮานี่พอพิมพ์แล้วแล้วเขาต้องส่งมาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับต้องส่งมากรุงเทพก่อนแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับค่อยสิตรวจสอบแล้วก็ส่ง อ่าส่งผลกลับไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับของเจ้าหน้าที่ที่พิมพ์ลายนิ้วมือเฮานะครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ครับเขาสิได้โทรโทรตามนะครับถึงสิบห้ามื้อแล้ว เขาโทรเลย แล้วก็ถามว่าเป็นจั่งใดผลมายังคันยังบ่มาเขาก็โทรอีกสองสามมื้อก็โทรอีกโทรตามอยู่ซั่นล่ะครับ โทรตามจนก็ผลสิมาล่ะครับเนาะอันนี้คือเอกสารนะครับ สำหรับประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเนาะอันนี้เอกสารต้องใส่ประมาณนี้เนาะ อ่าอันนี้คือ ขั้นตอนที่สอง เป็นขั้นตอนการเตรียมเอกสารเนาะ ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่สามเป็นการกรอกใบคำร้องครับกรอกใบปหนึ่ง ใบปหนึ่งหน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ นี่ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ มันสิเป็นใบคำร้องนะครับ มันสิให้เราเขียนว่า ขออีหยังนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตมีและใช้อาวุธปืน เขียนที่ที่ว่าการอำเภอ นะครับ วันที่เท่าไหร่ แล้วก็ข้อมูลเฮาซื้ออิหยังอายุเท่าใดสัญชาติหยังภูมิลำเนาบ้านเลขที่ แล้วก็ขอล่างครับ ด้วยข้าพเจ้ามีความประสงค์นะครับ ด้วยข้าพเจ้ามีความประสงค์ ขออนุญาตซื้ออาวุธปืนนะครับ ชนิดตึ๊ดๆขนาดตึ๊ดๆพร้อมด้วยกระสุนจำนวนตึ๊ดๆนะครับ ต้องเขียนระบุให้ชัดเจนนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ผม กรณีที่ผมขอก็คือเป็นการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อ่าแล้วก็เฮาต้องระบุไว้นำนะครับ ว่าเฮาสิซื้อปืนอยู่ไสนะครับ เฮาก็ระบุไปร้านค้าปืนกรุงเทพมหานครนี่เฮาก็ไปเลือกเอาได้เลยนะครับ อยู่กรุงเทพร้านใดก็ได้นะครับ หลังจากที่เฮาเขียนใบปหนึ่งแล้ว ส่งไปปุ๊บ ก็สิเป็นการสอบประวัติครับ สอบประวัติจากนายทะเบียนที่เฮาเฮายื่นใบไปล่ะครับก็สิเป็นคำถามประมาณว่า เคยติดคุกบ่เคยมีคดีอิหยังเคยมีประวัติอาชญากรรมบ่ มีพี่น้องจักคนอาทิอ่าอาศัยอยู่ไส ทางไปบ้านเปลี่ยวบ่ หรือว่า เอ่อ ครอบครัวมีปืนบ่จักกะบอกจังซี่มีคนมีปืนบ่จังซี่นะเฮ็ดงานอยู่ไสหยังก็ถามคำถามง่ายๆครับหลังจากที่ สอบประวัติแล้วแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาต้องได้ใบแล้วล่ะเฮาต้องได้ใบส่งตัวแล้วล่ะไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับพอพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จ รอผลสิบห้ามื้อนะครับเฮาโทรตามโทรตามเรื่อยๆนะครับหลังจากสิบห้ามื้อแล้วเฮาโทรตาม อ่าโทรตามผลนะครับจากเจ้าหน้าที่นะครับ แล้ว อันนี้สิเป็นขั้นตอนที่หกครับขั้นตอนติดตามก็คือ โทรตามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าได้ใบพิมพ์ลายนิ้วมือหรือยังนะครับถ้าตำรวจบอกว่าได้มาแล้วส่งไปอำเภอแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาต้องโทรไปอำเภอครับ โทรไปหานายทะเบียนว่าเรื่องของผมเป็นจังไดครับฮอดไสแล้วจั่งซั้นจั่งซี้ สำหรับเคสของผมมันสิง่ายแหน่จักหน่อยเพราะว่าผมมีหมู่อยู่หั่นมีหมู่เฮ็ดงานอยู่อำเภอนะครับผมก็ให้หมู่ถามให้ว่าเป็นจังไดฮอดไสแล้ว ครับ ตามไปตามมาระยะเวลาทั้งเบิด เลยนะครับที่ใส่นะครับ ขอใบอนุญาตป .สาม นะครับประมาณนะครับเดือนครึ่ง ของผมนะครับใส่เวลาประมาณเดือนครึ่งครับ ค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการขอมีแน่นอนครับขึ้นอยู่ครับแต่ละพื้นที่เนาะ บ่สิการขอการขั้นตอนการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ขั้นตอนการรับใบป .สาม ค่าอ่าบำรุงอำเภอเนาะบอกง่ายๆค่าบำรุงอำเภอนั่นแหละ มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับที่รู้ๆนะครับ ที่แน่ๆ อ่าที่ได้เสียแน่ๆก็คือ นี่แหละครับ นี่ ค่าธรรมเนียมครับห้าบาทถ้วนนี่แหละครับเสียแท้ๆครับจังไดก็ต้องมีนะครับค่าใช้จ่ายเนาะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายเนาะ ครับเป็นจังไดครับสำหรับขั้นตอนการขอใบอนุญาตป .สาม แบบละเอียดยิบนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ช่องน้อยๆของเฮาก็มีคนติดตามแล้วห้าครับ บ่แม่นห้าร้อยห้าคน <laughs> ห้าคนแล้วนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับผมให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ